สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้มีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในส่วนของรุ่น สี่ ประตู S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะบอกได้เลยนะครับคันนี้วัยรุ่นสายซิ่งตัวจริงนะด้วยสเต็ปการโหลดนะครับนี่เดี๋ยวมาชมกันเลยในส่วนของสเต็ปการโหลดนะ โหลดหน้าสองหลังสี่นิ้วนี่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 หน้าสองหลังสี่นิ้วนะครับประมาณนี้เลยนะหน้าสองหลังสี่นิ้วมาพร้อมด้วยแม็กนะครับลายเวลออฟลึกๆสวยๆกันเลยนะเดี๋ยวมาชมความสวยงามในส่วนของตัวโปรแม็กซิ่งนะครับที่จัดให้กับลูกค้านี่เลยออฟลึกๆแบบนี้เลยนะขนาดแม็กทางด้านหน้านะครับกว้าง เก้าจุดห้า นะมาพร้อมกับครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินตัดกับแม็กลายเวลแบบนี้ได้อย่างลงตัวเลยนะสเต็ปการโหลดสองนิ้วมาดูสเต็ปการโหลดทางด้านหลังนะสี่นิ้วสี่นิ้วแบบนี้เลย นี่เลยนะครับสเต็ปการโหลดสี่นิ้วนะออฟข้างหลังนะ สิบจุดห้า นะลึกๆแบบนี้เลยนะพร้อมกับครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินแถมให้จัดตามโปรเลยนะครับ ล้นล้นนิดๆแบบนี้เลยนะ <laughs> ทางด้านท้ายในส่วนของตัวรุ่น S ของเรานะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบโคมแดงมีเส้นสายลายสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับมือเปิดทางด้านท้ายจะเป็นในส่วนของมือเปิดแบบสีดำลูกค้าไม่อยากได้ liner วัยรุ่นตัวจริงวัยรุ่นสายซิ่งแน่นอนนะฟิล์มไม่ติดฟิล์มไม่ติดนะครับบอกเดี๋ยวผมไปติดฟิล์มซิ่งเองนะในส่วนของโปรเรามีแถมให้นะในส่วนของฟิล์มและกระบะ liner นะครับแต่ลูกค้าไม่เอาทำเป็นส่วนลดได้ทำเป็นส่วนลดได้นะครับใครจะทำเป็นส่วนลดในส่วนของโปรโมชั่นในส่วนของเงินดาวน์ลดลงได้เลยนะนี่เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับกับแคมเปญดีๆนะคันนี้คันนี้นะครับรับรถจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะเท่านั้นเองใครที่สนใจนะครับอยากได้ในส่วนของรถซิ่งซิ่งรถดีๆแบบนี้กับเรา อีซูซุนะนี่โลโก้เด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนในส่วนของตัว อีซูซุนะครับ อีซูซุของเราในส่วนของตัวนี้สี่ประตูรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะสวยๆแบบนี้เลยเร้าใจเลยใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวรถคันนี้พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะเลิกงานยามดีเก้าโมงเก้านาทีนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถนะแล้วเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของการรับรถแบบพิเศษพิเศษให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมเตรียมในส่วนของการส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนนะแล้วพบกันนะครับในคลิปหน้านะในส่วนของโปรโมชั่นดีๆอีซูซุต้องอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์และต้องสุพจน์คนน่ารักคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ